คุณผู้ชมครับมาดูบาสเกตบอลครับเขาบอกว่าทีมที่เล่นบาสดีที่สุดต้องเล่นกันสไตล์แบบเป็นน้ำฮะเล่นแบบน้ำเนียนเหมือนน้ำเล่นยังไงเดี๋ยววันนี้มีคำตอบนะครับคุณผู้ชมวันนี้ ก็เมื่อวานนี้ผมได้บอกแล้วว่า Golden State เข้าไปรอบชิงส่วนวันนี้รอบรองนะครับคลีฟแลนด์แชมป์เก่าเจอกับบอสตันคลีฟแลนด์นำอยู่ 2-1 และอะไรจะเกิดขึ้นเมื่อเก่งบวกกับทีมเวิร์กหยุดไม่อยู่เนียนเหมือนน้ำและปกติหากพูดถึงนักบาสหลายคนคิดถึงเลบรอนเจมส์วันนี้มีอีกหนึ่งคนที่น่าสนใจยิ่งกว่าคนไทยอาจจะเอาเป็นตัวอย่างได้นะครับคล้ายๆเมสซี่เจตัวไม่ใหญ่แต่มีนามว่าไครีเออร์วิงครับ คุณผู้ชมครับคลีฟแลนด์นะครับเป็นเจ้าบ้านชุดขาวนะครับเกมนี้ตามอยู่ด้วยนะฮะแล้วดูเลบรอนเจมส์ตู้มานี่จังหวะนี้นะฮะเลบรอนนี่แหกเป็นมันแหกเป็นเฮแหกเป็นแต้มดูครับ แต่บอสตันทีมเยือนชุดเขียวยังคงนำอยู่นะครับ แล้วก็แต่ดูคุณผู้ชมทีมเวิร์คของคลีฟแลนด์นี่สุดสุดเท้าจริงๆครับโอ้โหเล่น และเดี๋ยวให้ดูฮะคารีเออร์วิงครับสูงแค่191เซนดูฮะคล่องฮะ คล่องโคตรๆนะคุณผู้ชมครับนี่คือคารีเออร์วิงเนี่ยนะฮะ และเดี๋ยวดูฮะเนียนเป็นน้ำได้ยังไงดูครับส่งบอลเนียนนะฮะเนียนตาแล้วก็เป็นทางด้านของ J.R. Smith ส่ง3ช่องว่างที่ตามอยู่ตอนนี้เหลืออยู่แค่นิดเดียวเท่านั้นนะครับ และเดี๋ยวคุณผู้ชมดูจังหวะนี้ครับเลบรอนเจมส์ครับจัดไม่ไปนะนานๆนานๆเห็นทีครับลูกนี้ไม่ได้แต้มนะฮะบอสตันก็เลยได้ใจครับเคลลี่โอลินิก บอสตัน นะฮะตกเป็นฝ่ายตามแล้วนะครับและเดี๋ยวดูครับเออร์วิง2คนเอาไม่อยู่คุณผู้ชมครับได้ฟาวล์ด้วยนะครับโอ้โห นี่แหละฮะความสุดยอดของคารีเออร์วิงโอ้โหนี่สุดๆจริงๆนะครับ เลบรอนเจมส์ครับเห็นเออร์วิงแล้วขอมุดเข้าในบ้างครับทำไปทั้งหมด34แต้มนะครับแต่พระเอกตัวจริงก็คือทางด้านของคารีเออร์วิงนะครับนี่ฮะทีมนำขาดแล้วดูครับแหกไป2หลอกจะส่งนะครับแล้วก็หยอดเอง42แต้มครับเป็นการทำแต้มที่เยอะที่สุดนะครับในรอบลึกๆของทางด้านคารีเออร์วิงครับทำไป42แต้มนะครับคลีฟแลนด์ชนะไป 112-99 นะครับนำซีรีส์นี้อยู่นะฮะ 3-1 เกมนะครับ